สวัสดีค่ะ ยายพามาฉีดเพลี้ยจ้า นี่ทุกคนดู ดู ดูมดพาเพลี้ยขึ้นมา นี่เหล้าขาวกับน้ำส้มสายชูนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน เรามาฉีดกันเลยจ้า นี่ฝรั่งยายกำลังออกดอกนะคะ เห็นไหม สลดไปเลยเห็นไหม ดูฉีด จัดการเขาเลย ถ้าเห็นไม่ต้องปล่อยไว้ หรือไม่เห็นก็ฉีดกันไว้ได้นะคะ ฝรั่งกำลังออกช่อดอกนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดกมากค่ะ แตกกิ่งดีมาก เห็นไหมคะ ดูกิ่งนี้สิคะนี่ สี่ห้ากิ่งนี่มีดอกทุกกิ่งเลยนะคะ ไม่ได้คุยโม้นะคะ ยายไม่ได้คุยนะคะ มันเรื่องจริง นี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ช่อดอก มันยังไม่บาน เป็นตูมๆอยู่ นี่ที่เป็นลูกก่อนก็มีค่ะ นี่เห็นไหมคะ กิ่งเดียว แตกขึ้นมาเป็นสี่ห้า นุ่น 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 เป็นดอกทุกอันค่ะ ฉีดไปเลย ฉีดกันไว้นะคะทุกคน ยายลงคลิปให้ดูแล้ว ไปดูที่ YouTube ยายต้อยพามาดูนะคะ มีสูตรให้ดูแล้วนะคะ สูตรฉีดกันเพลี้ยกันแมลง แบบปลอดสาร ปลอดสาร ฝรั่งปีเดียวทุกคนท่วมหัวเลยจ้า จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเดินทางตลอดปลอดภัยทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ